สวัสดีครับ พบกับกาไม้ ชาแนล ครับ นี่ก็บรรยากาศตอนเช้าครับผม สถานที่ ดอนปู่ตาทองมาครับ มื้อนี้มากับทีมงาน พี เอ็ม Sound ครับผม มาติดตามไปพร้อมๆกันครับ
จอดเองค่ะ ปวด
คนก็กำลังมาครับผม กำลังหลาย บรรยากาศลอตลอตเตอรี่ก็ หลายครับผม ผู้ใดอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มาที่ดอนตะปูเด้อเด้อ นี่เป็น บรรยากาศในดอนตะปูครับ บรรยากาศตอนเช้า
ถวายต้นเงิน มีส่วนหลายๆส่วนที่เพิ่นเข้ามาถวายต้นเงิน ครับ ไปหวานนะ ไปหอมหวนเข้าไปข้างในนั่นแหละครับ โอ้คือเสียงามแต่คือบ่คือบ่เฮ็ดมาแจกน้ำแน่เนาะเสียสีขาวลูกหลานปู่ชีพขาวนี่เนาะ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ อ่าถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดแชร์เป็นสะพานบุญกันต่อไปเผื่ออ่ามีท่านผู้ จิตศรัทธานะครับอยากร่วมสร้างร่วมอ่าทางดอนปู่ตานะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องฝากด้วยนะครับฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับแล้วก็ อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องนะครับ สวัสดีครับคุณหนึ่งครับคุณหนึ่งคุณสองหนึ่งสองครับ ขอโทษนะครับที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์อ่าครบทุกท่านนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับแต่พูดถึงว่าอ่า ผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามานะครับหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะแยะมาก ตรงนี้ ถูกวันนี้จะร่วมทำบุญนะครับ ขอโชคน้ำแนเด้อวสันสวัสดีค่ะ อาจารย์จากกระบี่ สวัสดีครับ จากกระบี่เลยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับฝากช่องด้วยนะครับ ถ้าสัญญาณไลฟ์สดผมขาดหายยังไงเนี่ยรบกวนอย่าลืมนะครับ ดูทางช่องอาจารย์สามารถ ชาแนล นะครับ อาจารย์สามารถ ชาแนล จะมีการไลฟ์สด วินาทีต่อวินาทีกันเลยนะครับ ที่นี่เป็นยังไงก็ท่านรับชมทางนั้นก็จะเป็นอย่างนั้นเลย อาจารย์สามารถ ชาแนล ครับถ้าสัญญาณผมขาดหายยังไงรบกวนนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิป ช็อตเด็ด ของท่านแม่ร่างทรงกันอีกครับ ตอนนี้ก็พ่อจำนะครับ ก็กำลังอยู่กับแม่ร่างทรงนะครับกำลังปรึกษาหารือกันว่าวันนี้จะ ดำเนินการยังไงกันต่อนะครับ เริ่มจากขั้นตอนไหนไปขั้นตอนไหนนะครับ แต่ว่าช่วงไหนจะเป็นช่วงปล่อยทีเด็ดปล่อยหวยนะครับ สามตัววันนี้มาได้แน่นอนนะครับ
นี่ค่ะดอกไม้ไหม
ครับ เพราะว่างวดนี้ ปู่บอกว่าสามตัวตรงสามตัว จะเอาชัดๆเอาจริงๆนะครับปู่บอก อาจจะให้เข้าทั้งบนทั้งล่างว่าอย่างนี้นะครับเห็นเห็นเขาบอกนะครับ หลายท่านบอก ก็ดูไปพร้อมกันนะครับ วันนี้มีลุ้นนะครับมีลุ้นงวด สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับยังไงก็ คงจากสัตหีบนะครับ ชลบุรีค่ะ เอฟ ซี ด้วยหลายคนนะครับ สวัสดีครับ อ่า อ๋อครับครับครับ นะครับ เข้ามาแล้วก็เข้ามารับชมนะครับ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปให้ไปไกลๆนะครับ ให้มี ปู่บารมีปู่ให้ไปถึงไกลๆนะครับ ยังไงก็เข้ามาชมแล้วก็วันนี้ก็ขออำนาจบารมีแห่งปู่ชีปะขาวปู่ทองมาที่ดอนปู่ตานะครับจงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผ่านช่องผมนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญครับ ประสบแต่โชคลาภ ร้อยเท่าพันทวีนะครับยังไงก็ ขอให้ปู่นะครับดลบันดาลให้ ดังที่คำที่ผมพูดไว้ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานประสบแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งไม่ดีใดๆอย่าได้มาเกิดขึ้นกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่าน วันนี้ท่านมีโอกาสได้มาชมบรรยากาศ ไลฟ์สดวันนี้ ก็มาชมบารมีปู่ด้วยกันนะครับบุญญาบารมีปู่ที่ปู่จะให้โชคให้ลาภเราในวันนี้ว่า จะชัดเจนในวันไหนปู่จะให้ชัดเจนในวันไหนเดี๋ยวคอยชมไปพร้อมกันกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เชียงรายนะครับเชียงรายก็มีครับจากเชียงรายก็มา กลองยาวมันอยู่ตลอดนะครับ มันก็มีกลองยาวด้วยช่วงเมษาจะเป็นกลองยาว เป็นกลองยาวก่อน ช่วงหลังถึงจะเป็น อ่า อะไรอ่าเขาเรียกว่า อ่าคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ต
ครับตอนนี้คนก็กำลังเข้ามาครับ
แต่ว่าเป็นหมอลำ
กำลังมา
หมอลำก็ไม่เชิง
กราบไหว้ปู่ตา
เป็นรูปแบบคอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวยังไงก็ อะไรครับ
คนก็มาเรื่อยๆครับผม
พี่เรียนชาแนล ครับ
อ่า ได้ครับ
โอ้เอาผู้อื่นเห็นก็อยากเห็นเฮาถ่ายก็สิอยากเข้า
ครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผม คันมักคันชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม จากทางช่องกา ใหม่ ชาแนล ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ก็เลยทำให้เป็นเยี่ยงอย่างว่างั้นครับ ผมก็จะรบกวนถ่ายจากด้านนอกเข้ามาแต่ยังไงก็จะซูมให้เห็นข้างในก็
ครับ ก็ติดตามพร้อมกันนะครับว่าคลิปต่อไปจะ
บรรยากาศด้านนอกก็จะ
เป็น คลิปปู่ตา มันจะทำพิธีเอาหวยครับผม ตอนนี้ก็ เวทีเครื่องเสียงก็
เจ๊เจ๊จินดาฟันธงยังไงวันนี้
เวทีกำลังตั้ง ตั้งเวทีเครื่องเสียงอยู่ครับผม ครับคันมักคันชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับทางทางช่องกา ใหม่ ชาแนล ครับ ครับ ขอบคุณครับ